ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง
ท่านผู้ชมคะตรงที่อารยายืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเห็นบรรยากาศเป็นวิถีชีวิตที่มุสลิมส่วนใหญ่จะอยู่แบบนี้ค่ะ มีบ้านคลองนะคะ แล้วก็มัสยิดชุมชนรวมอยู่ในที่เดียวกัน แล้วก็วันนี้ค่ะร้านอาหารก็จะเป็นบ้านบ้านๆแต่ว่าอาหารแล้วก็รสชาติเนี่ยเขาบอกว่าไม่ธรรมดา เดี๋ยวไม่ธรรมดาอย่างไรนะคะท่านผู้ชมตามอารยาเข้าไปดูในร้านเลยค่ะ ตอนนี้ไปพบกับทางเจ้าของร้านก่อนนะคะ คุณไอซาค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
ค่ะ เจ้าของร้านแล้วก็แม่ครัวคู่กันสองพี่น้องอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกคนนึงก็คือคุณ
นูรอาเซีย
อานุรอาศิยะนะคะท่านผู้ชม อย่างที่เป็นที่ทราบกันดีว่าทางร้านนะมีทั้งสเต็กและมีอาหารตามสั่งมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้ก็คงหนีไม่พ้นที่จะ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
นะคะ ที่ค่อนข้างจะมั่นใจว่าเป็นสูตร
<laughs> สูตรเด็ดของร้านเลยค่ะ
เด็ดเลยนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมค่ะมาดูสิคะว่าสูตรเด็ดที่ว่านี้มีอะไรทำยังไงบ้าง อันแรกก็คือจะเป็นเรื่องของน้ำก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นส่วนสำคัญมากเพราะว่า ร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ละร้านเนี่ยเขาจะมีสูตรหรือว่าอัตลักษณ์ของเขาก็คือทั้งรสชาติทั้งความข้นต่างๆเนี่ยแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวมาดูของทางร้านริสกีนะคะว่ามีอะไรบ้างอะค่ะ
ก็เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ
ค่ะ
จะมีตับวัว แล้วก็น้ำกระเทียมดอง เกลือ น้ำตาลกรวด แล้วก็ซีอิ๊ว ก็จะมีพริกไทย กระเทียม รากผักชี ซีอิ๊วดำค่ะ
ก็จะมีผักก็คือเป็น
นี่นะคะ ค่ะ ผักคะน้ากับถั่วงอก อันนี้จะเป็นกระเทียมเจียวเครื่องปรุง
เครื่องปรุง
เครื่องเคียงอะค่ะ เวลาโรยนะคะ
อันนี้ส่วนของน้ำส่วนวันนี้
ค่ะ สูตรของน้ำนะคะ
จะทำเป็นเส้น
เส้นเล็ก เส้นเล็กลูกชิ้นเนื้อตุ๋น
นะคะไอตัวตับนี่มาทำอะไรคะ
ค่ะ คือตับนี่เป็นทีเด็ดของร้านเลยนะคะ คือพอเราต้มน้ำเดือดเสร็จเราก็เอาตับปั่นกับกระเทียมพริกไทยรากผักชี
อ๋อที่ออกมาเห็นอย่างนี้
ก็จะออกมาเป็นตัวนี้นะคะ
นะคะ ตอนนี้ มาทำเป็นฉบับย่อด้วยเหตุเพราะว่าท่านผู้ชมจะได้เห็นชัดๆจริงๆแล้วจะใส่เหมือนหม้อก๋วยเตี๋ยวทั่วไป ซึ่งเดี๋ยวจะตอนชงจะได้เห็นนะคะว่าน้ำเนี่ยจะอยู่คู่กันกับน้ำชงอะค่ะ
ใช่
ตอนนี้ท่านผู้ชมมาดูว่าการทำน้ำก๋วยเตี๋ยวของที่นี่ทำใส่อะไรยังไงบ้างอะค่ะ ตอนนี้เป็นไงคะ
ก็ตั้งน้ำให้เดือดตามปกตินะคะแล้วก็
ค่ะค่ะค่ะ
ใส่ตัวที่เราปั่นเอาไว้อะค่ะ เป็นตับเป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทย
ค่ะ ค่ะ
ลงไปในน้ำ แต่ต้องค่อยๆใส่นะคะ
สูตรน่าจะประมาณใกล้เคียงกับ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นตำรับของทางร้านเองนะคะ
อันนี้ใส่ซีอิ๊วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำตาลกรวดค่ะ ถ้าใส่อันนี้มันจะกลมกล่อม
ค่ะ ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเขาจะใช้น้ำตาลกรวดกันนะคะ
ก็ แล้วก็ ใส่ น้ำกระเทียมดอง
กระเทียม
แล้วก็เกลือ
เกลือนี่เป็นเกลือป่นใช่ไหมคะ
ป่นค่ะ ปิดท้ายด้วยซีอิ๊วดำค่ะ
เป็นอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมจะออกเป็นนี้แต่เราใช้เวลาต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวนี้ใช้เวลาต้มกี่ชั่วโมงคะ
ค่ะ
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณชั่วโมงก็สามารถที่จะชงแล้วก็รับประทานได้นะคะ
เดี๋ยวเราจะไปลวกเส้นกันนะคะโอเค
ตามไปเลยค่ะเตาจะอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วตรงนี้เป็นเตาเปิดนะคะท่านผู้ชมถ้าแขกมานั่งรับประทานก็จะเห็นกำลังปรุงอาหารอยู่ด้วยอะค่ะ วันนี้จะใช้เส้นเล็กนะคะจะใช้เส้นเล็กน้ำเนี่ยต้องเดือดแรงมากเลยนะคะท่านผู้ชมก๋วยเตี๋ยวอร่อยไม่อร่อยแพ้ชนะนี่ น่าจะอยู่ที่น้ำเพราะว่าความหนืดนุ่มเหนียวนุ่มของเส้นเนี่ยก็มีส่วนนะคะเอาละค่ะพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไรเหล่านี้ค่ะท่านผู้ชมคะเขาเรียกว่าการผสมกลมกลืนกันทางวัฒนธรรมการทานอาหารนะคะวันนี้เป็นลูกชิ้นเนื้อนะคะ
ชิ้นเนื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ผักชีกันด้านนู้นแล้วกัน
น้ำข้นนะคะท่านผู้ชม
นี่ค่ะ โอเค
ชงร้อนๆเลยนะคะท่านผู้ชม
กระเทียม
กระเทียม
ผักชี
อันนี้คือ
เนื้อตุ๋นค่ะ
ค่ะ
ตุ๋นเอาไว้
เนื้อเปื่อยอะค่ะ1ชาม
หนึ่งชามค่ะ
เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็คือ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว ชามนี้ไม่แพงเลยค่ะถูกมากๆท่านผู้ชม นะคะ
ค่ะ
30 บาทเองนะคะท่านผู้ชมอย่างที่บอกว่าอาจารย์สุริบอกว่ามาเปิดตรงนี้ต้องการให้ภรรยาและครอบครัวเนี่ยอยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าเช่าอีกต่างหากนะคะก็เลยมาทำขาย สรุปแล้วก็คือร้านเนี่ยจะอยู่ก่อนถึงมัสยิด
ค่ะใช่ นูรุนเอซาน
นะคะเข้ามาทางหมู่บ้านนักกีฬาเข้ามาจากศรีนครินทร์
ค่ะใช่
ใช่ไหมคะศรีนครินทร์ก่อนแล้วกันจริงๆแล้วเข้าได้หลายทางแต่ว่าเราเอาตรงศรีนครินทร์ดีกว่าตรงนั้นจะเป็นแย
แยกค่ะแยกลำสาลี
กลำสาลีนะคะแล้วก็ตรงมาจนสุดเจอหมู่บ้านนักกีฬา
ค่ะ
ของเราอยู่แยกอะไรคะ
ของเราเข้าซอย12หมู่บ้านนักกีฬาแล้วเข้ามาถึงตรงนี้จะแยก3ค่ะ
แยก
12แยก3
3นะคะแล้วก็จะหาง่ายมากเลยหาไม่ยากด้วยแล้วเวลาที่เปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงคะ
10 โมงเช้าถึง3 ทุ่มค่ะ
10 โมงเช้าถึง3 ทุ่มเลยนะคะเปิดเว้นหยุดวันไหนไหมคะ
จะหยุดวันพุธค่ะ
จะหยุดวันพุธหรือก่อนที่ท่านผู้ชมจะมานะคะเพื่อความมั่นใจเนี่ยอาจจะต้องโทรมานิดนึงซึ่งท้ายรายการก็จะมีเบอร์อยู่ด้วยเหตุเพราะว่าบางทีก็สเต็กหรืออะไรก็ต้องบางคนก็สั่งล่วงหน้าไว้ก็ติดต่อมาก่อนก็ได้ค่ะนะคะแล้วมีน้ำด้วยไม่ใช่เหรอคะมีน้ำ
ก็เป็นน้ำปั่นคือเราจะได้สูตรแบบ นิดดีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
สูตรราคาแพงอะค่ะบอกตรงๆกับท่านผู้ชมว่าเราได้สูตรราคาแบบแก้วละ65
ค่ะ สูตรราคาแพง
บาท
ค่ะ
แล้วเราก็มาขายแค่แก้วละ20 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ส่วนผสมเหมือนกันหรือเปล่า
แต่ เหมือนกันทุกอย่างค่ะแนะนำสูตรคือ กีวีสมูทตี้อะค่ะ
กีวีสมูทตี้นะคะอย่างที่เห็นในภาพอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชมแล้วก็อีกหลายๆน้ำ
ค่ะ
ที่ท่านผู้ชมจะได้สั่ง ที่ขายราคานี้ได้อย่างที่ confirm ท่านผู้ชมว่าไม่มีค่าเช่า
ค่ะ
ใช่ไหมคะไม่มีค่าแรง <laughs> มีไหมคะค่าแรง
ไม่มีค่ะ
ค่ะไม่มีนะคะเดี๋ยวทางรายการมีผลิตภัณฑ์มาฝากด้วยนะคะอันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทองให้กับทางร้านด้วยค่ะนะคะแล้วก็อีกชุดหนึ่งนี้นะคะก็จะเป็นน้ำมันพืชสุขภาพเอมอรันนิวทรีเบลนให้กับทางร้านด้วยค่ะ นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่คือความประทับใจของทางร้านนะคะริสกีซึ่งถ้าท่านผู้ชมมาก็ท้ายรายการนะคะจะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ช่วงครัวฮาลาลวันนี้นะคะอริยาต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดยน้ำมันพืชเอเมอรัลด์ นิวทริเบลน
คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อใช้เส้นอะไร กเส้นเล็กขอเส้นใหญ่
ส่งคำตอบมาตามชื่อและที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะ ท่านที่ตอบถูกจะได้รับชุดของขวัญผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง 1 ชุดค่ะ